พระเซนสองรูปเถียงกันเรื่องธงไหว องค์หนึ่งว่าลมเป็นปัจจัยทำให้ธงไหว อีกองค์ว่าธงต่างหากที่ทำให้เกิดความเคลื่อนไหว เถียงกันไปเถียงกันมา ตกลงกันไม่ได้ ต้องร้อนถึงอาจารย์ตัดสิน ซึ่งอาจารย์ก็กล่าวว่า จิตของท่านต่างหากที่ไหว ไม่ใช่ลมหรือว่าธงอย่างที่พระเซนสองรูปเถียงกัน พระอาทิตย์อยู่ไกลโลกที่สุดตอนไหนของวัน องค์หนึ่งก็บอกว่าตอนเช้าสิ เพราะดวงอาทิตย์โตที่สุด อีกองค์หนึ่งก็ว่าตอนกลางวัน เพราะร้อนที่สุด เถียงกันไม่มีแพ้ ไม่มีชนะ ต้องร้อนไปถึงอาจารย์ที่ช่วยตัดสินอีก อาจารย์ถามว่าท่านฉันหรือยัง ให้ไปฉันข้าวดีกว่า เช่นนี้เป็นต้น พวกเราก็เหมือนกัน อย่าได้พยายามตั้งเรื่องอะไรให้มันต้องลำบากใจตนเอง ให้พอใจกับการปฏิบัติ พอใจกับธรรมะ อย่าได้พอใจการสอดส่องดูความบกพร่องของผู้อื่น นั่นเป็นเรื่องของกิเลส อะไรเกิดก็ให้รู้ รู้แล้วละเสีย ธรรมชาติก็เป็นเช่นนี้เองอย่าคิดให้เกินเลย ต้องคิดให้พอดี ดีแล้วนะพวกเราก็เอาใจใส่ในหมู่พวก ดูแลชี้ข้อบกพร่องของกันและกันตลอดเวลา เพราะเราอยู่ด้วยความรักความเมตตา อยู่ด้วยกันด้วยกายกรรมที่เคารพนับถือกันต่อหน้าและลับหลัง พูดกันก็มีเมตตาชี้แจงกันด้วยความปรารถนาดี สาธารณูปโภคก็แบ่งกันตามมีตามได้ ให้ใช้ประโยชน์ใช้สอยร่วมกัน นี่แหละด้วยความปรารถนาดี จึงจะเรียกว่า พวกเรามีศีลสามัญญตา มีทิฏฐิสามัญญตา ยึดถืออุดมการณ์อุดมธรรม ที่จะพ้นทุกข์ร่วมกัน ขออนุโมทนาทุกๆองค์ที่ใช้สติปัญญาตรองตามนี้ จากนั้นท่านก็ทักทายพระรูปนั้นรูปนี้เป็นการส่วนตัว แล้วก็เลิกประชุมไปตามปกติ เมื่อออกจากที่ประชุมพระอาจารย์รูปนั้นมีสีหน้าสดชื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผู้เขียนเข้าไปทัก ท่านบอกว่ารู้สึกเคารพรักหลวงพ่อมากขึ้น ที่ตนไม่สบายใจก็เพราะคิดว่าตนเองเป็นสาเหตุที่ทำให้หลวงพ่อไม่สบายใจ แต่ก็ไม่เห็นท่านผิดปกติอะไร ทุกอย่างปกติและมีเมตตาเหมือนเดิม ผมก็เลยสบายใจ พระรูปนั้นกล่าว สังฆทานสูงกว่า เป็นธรรมดาศรัทธาของญาติโยมมักจะเป็นศรัทธาในตัวบุคคล ชาวบ้านเลื่อมใสครูบาอาจารย์ผู้มีคุณธรรมสูง ก็หลั่งไหลไปถวายทายทานแก่ท่าน แต่ไม่ค่อยสนใจพระภิกษุสามเณรบวชใหม่ สำหรับวัดหนองป่าพงก็เช่นเดียวกัน แต่หลวงพ่อไม่เคยสนับสนุนศรัทธาประเภทนั้น ท่านไม่มีความต้องการในเรื่องบริษัทบริวารเลย แต่ท่านพยายามโน้มน้าวศรัทธาของญาติโยมให้ตั้งอยู่ในพระสงฆ์ เพราะท่านตระหนักว่าการยึดติดในตัวบุคคลเป็นอุปสรรคต่อการประพฤติปฏิบัติ นอกจากจะเป็นนโยบายในการสอนญาติโยมแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นความเคารพที่หลวงพ่อมีต่อสงฆ์ และก็ช่วยกันทำให้พระภิกษุสามเณรสำนึกถึงความสำคัญของสถาบันของตนเอง เป็นส่วนประกอบ พระอาจารย์รูปหนึ่ง ได้เล่าถึงปฏิปทาเรื่องนี้ของหลวงพ่อว่า บางครั้งญาติพี่น้องของท่านก็เอาสิ่งของหรือว่าอาหารมาถวายท่านโดยเฉพาะอย่างนี้ บางทีท่านก็รับเอาบ้าง บางทีก็สละให้สงฆ์ไปเลย ท่านพูดว่า ผมเคยอยู่กับเขามานานแล้ว เคยกินเคยใช้ของพ่อแม่พี่น้องมาตั้งแต่เล็กๆแล้ว เขาเอามาให้ผม ผมก็ถวายให้สงฆ์ไป เพื่ออนุเคราะห์แก่เขา เขาจะได้ประโยชน์อานิสงส์จากการถวายทานสงฆ์มากกว่า ที่จะมาถวายเฉพาะผม ท่านเจ้าคุณมงคลกิติธาดา ได้เล่าเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งให้ฟังดังนี้ ผมไปอยู่กับท่านในปีพุทธศักราช 2512 ปีนั้น เกิดมีตัวด้วง ตัวหนอน ลงกินข้าวชาวนาแถวอำเภอพิบูล อำเภอเดช ชาวนาเขาก็เลยแห่กันมาขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อ ท่านบอกว่า โอ้ย มาขอกับอาตมา คนเดียวไม่ดีหรอกโน่น ไปเอากับสงฆ์โน่นดีกว่า สงฆ์มีอำนาจมากกว่าอาตมาอีก และท่านก็บอกให้พวกเขาหาตุ่มใส่น้ำมนต์ไปตั้งไว้หน้าพระประธานที่จะจุดธูปเทียน โยงด้ายสายสิญจน์จากพระประธานไปที่ตุ่ม ให้พระสวดมนต์ก่อนค่อยมาเอาน้ำมนต์ ถึงเวลาพวกผมก็พากันทำวัดสวดมนต์แผ่เมตตาไป วันหลังเมื่อชาวนาจากอำเภอพิบูลมารับน้ำมนต์ ท่านก็สั่งว่า อย่าไปแช่งไปด่านะพูดดีๆ บอกว่าขยับขยายหนีเสีย ข้าพเจ้าไม่ได้อยู่กิน ก็ลำบาก ข้าพเจ้าหากินเลี้ยงชีพ ทำทานถวายพระเจ้าพระสงฆ์ด้วย มีชาวนาคนหนึ่งฐานะดีหน่อย หัวเราะเยาะพวกไปขอน้ำมนต์จากวัด พร้อมกับบอกว่า น้ำมนต์ขวดเดียว จะประสาอะไร กูเอาโพลิดอน ฉีดยังไม่หนีเลย ต่อมาอีกคืนหนึ่ง พวกตัวด้วงตัวหนอนก็ออกจากนาของผู้ที่พรมน้ำมนต์ แต่ไปลงกินข้าวในนาของอิตาคนนั้นหมดเลย ก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกัน ไม่น่าเชื่อ แต่มันก็เป็นไปแล้ว เพราะเขามาเล่าให้หลวงพ่อฟัง ท่านก็ยิ้มแล้วก็บอกว่า มันอยากประมาท ก็อย่างนั้นแหละ หลวงพ่อบริหารสงฆ์โดยให้ความเอาใจใส่ดูแลลูกศิษย์อย่างใกล้ชิดและทั่วถึง เหมือนพ่อที่คอยจ้ำจี้จ้ำไชลูก แม้พระจะอยู่ที่วัดหนองป่าพง จะไปอยู่ตามสาขาหรือว่าออกธุดงค์ หลวงพ่อเป็นผู้ตัดสิน ทุกสิ่งทุกอย่างในวัดขึ้นอยู่กับหลวงพ่อ ในระยะหลังๆหลวงพ่อคอยฝึกให้ลูกศิษย์รับผิดชอบในเรื่องการบริหารมากขึ้น เพื่อให้มีประสบการณ์ในการช่วยตัวเอง ไม่ให้พึ่งหลวงพ่อจนเกินไป แต่ตลอดเวลาที่ท่านทำหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองป่าพง หลวงพ่อเป็นเหมือนเสาเอกของสถาบันสงฆ์ การบริหารวัดก็ตรงตามหลักพระธรรมวินัยไม่ผิดเพี้ยน และทุกรูปมีความเห็นต่างๆซึ่งเป็นธรรมดา ก็ยอมรับแล้วก็เชื่อฟังท่าน ปัจจุบันธรรม ปัจจุปปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทามโนภโรหเย แปลว่า ผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ ปัจจุบันธรรมนี้มีความหมาย และมีความสำคัญต่อนักบวชเพียงใด หลวงพ่อได้อธิบายไว้อย่างแจ่มแจ้งดังนี้ ปัจจุบันธรรมนั้น เป็นอย่างไร ละมันเดี๋ยวนี้ แก้มันเดี๋ยวนี้ เพราะว่าปัจจุบันธรรมคือปัจจุบันนี้ มันเป็นทั้งเหตุทั้งผล ปัจจุบันนี้มันตั้งอยู่ในเหตุผล อดีตเป็นเหตุปัจจุบันเป็นผล ปัจจุบันเป็นเหตุอนาคตเป็นผล มันมีเหตุผลอย่างนี้เรื่อยไป ที่เราอยู่เดี๋ยวนี้ก็เป็นเหตุ อดีตเหตุ อยู่ในปัจจุบันนี้ก็เป็นผล ผลเดี๋ยวนี้ก็เป็นเหตุของอนาคตอีก ปัจจุบันนี้เป็นผลของอดีต และของอนาคตต่อไป ทั้งอดีตและอนาคต มันก็อยู่ในปัจจุบันนี้ การปฏิบัติให้ดูปัจจุบันนี้เท่านั้น อย่าไปห่วงอดีต อย่าไปห่วงอนาคต เพราะอดีตมันก็ผ่านไปแล้ว เรื่องที่เกิดในอดีตมันก็ดับไปแล้วในอดีต มันหมดไปแล้ว อนาคตเราก็ปล่อย เรื่องที่จะเกิดในอนาคต มันก็ดับในอนาคต เราจะไปห่วงใยมันทำไม ดูปัจจุบันธรรมนี้ว่ามันไม่แน่ มันไม่เที่ยง พุทโธมันก็รู้ขึ้นมา เจริญขึ้นมา รู้ความจริงในสิ่งทั้งหลาย ว่าไม่เที่ยง สุขทุกข์เกิดขึ้นมาก็ไม่เที่ยง ไม่แน่ ถ้าจิตใจของเราเห็นของทุกอย่างว่าเป็นของไม่แน่ ปัญหาว่าเราจะไปยึดมั่นหมาย ก็จะค่อยๆหมดไป ในเมื่อความทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์และหนทางไปสู่ความดับทุกข์ ล้วนแต่อยู่ในขณะปัจจุบัน จึงเป็นธรรมดาอยู่เองที่หลวงพ่อเน้นความสำคัญของการอยู่ในปัจจุบัน และเน้นที่จะมีสติทุกอิริยาบถ ข้อปฏิบัตินี้คือการภาวนานี่เอง พูดง่ายๆก็เรียกว่าเราต้องเป็นผู้มีสติ คือมีความรู้ระลึกอยู่เสมอ อยู่ที่นี่ว่าเดี๋ยวนี้เราคิดอะไรอยู่ เราทำอะไรอยู่ เรามีอะไรอยู่เดี๋ยวนี้ เราดูอย่างนี้ มีสติอยู่เสมอ เราอยู่อย่างไร เรารู้ตัวอยู่ว่าขณะนี้เรามีอะไรอยู่ กำลังคิดอะไร กำลังสุขหรือกำลังทุกข์ ผิดหรือถูกอยู่เดี๋ยวนี้ ที่เรามีสิ่งทั้งหลายปรารภอยู่อย่างนี้ ปัญญามันเกิดขึ้นมาแล้วระลึกได้อยู่แล้ว รู้ได้อยู่เป็นต้น มันก็วิ่งไปวิ่งมา มันก็เกิดขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์พิจารณาเป็นความรู้สึกอยู่ทุกขณะ เมื่อตาเห็นรูป หูฟังเสียง จมูกดมกลิ่น ลิ้นริมรส ร่างกายถูกต้องโผฏฐัพพะ ถ้ารู้สึกแล้วมันจะรู้จัก อันนั้นดี อันนี้ไม่ดี อันนั้นเราชอบ อันนี้เราไม่ชอบ ทั้งหลายเหล่านี้เป็นอนิจจังทุกขัง อนัตตา ท่านให้วาง อย่าไปยึดมั่นถือมั่น นี่เรียกว่าแก้ปัญหา ความเป็นอยู่ในวัดก็มีส่วนช่วยให้ความคิดเรื่องอดีต อนาคต หรือนอกตัวลดน้อยลง สิ่งแวดล้อมที่เป็นป่า รกทึบ ไม่ชวนมองก็ทำให้คนต้องหันกลับมามองตนเอง ตารางการประพฤติปฏิบัติก็คล้ายกันในแต่ละวัน ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรที่เร้าใจสนใจให้ตื่นเต้น ก็เป็นข้อที่ดีช่วยให้พระภิกษุสามเณรมีสติ อยู่กับปัจจุบันยิ่งขึ้น หลวงพ่อเองก็เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ท่านสงบเยือกเย็น และตั้งมั่นในปัจจุบันอยู่เสมอด้วยความรู้ ความตื่น ความเบิกบาน และสติอันเต็มเปี่ยม ซึ่งทำให้หลวงพ่อมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นอาจารย์สอนธรรมะอยู่แล้ว ตลอดเวลา ดังที่ท่านเคยพูดบ่อยๆว่า อะไรที่ไม่เป็นธรรมะนั้นไม่มี เรานั่งอยู่ก็นั่งทับ ซึ่งธรรมะ เดินไปก็เดินไปบนธรรมะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าหลวงพ่อจะอยู่ที่ไหน ท่านก็มีอุปกรณ์ในการสอนพร้อมๆอยู่ตลอดเวลา จะอยู่ในภาวะปกติ หรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ท่านก็สามารถหยิบยกอุปกรณ์จากธรรมชาติรอบตัวในขณะนั้น มาชี้แนะให้ลูกศิษย์ได้ฉุกคิดอยู่เสมอ ท่านพระครูบรรพตวรกิจ ก็ได้เล่าเรื่องเก่าๆซึ่งเป็นปัจจุบันธรรมคำสอนที่หลวงพ่อกับตัวท่านเองโดยตรงว่า ครั้งหนึ่งช่วงที่กำลังช่วยหลวงพ่อสร้างกุฏิ ยังปูพื้นกระดานไม่เสร็จ ผมก็ป่วย ไข้ขึ้นสูง หลวงพ่อกับพระเณรมาเฝ้าไข้ และท่านได้เล่าให้ฟังว่าผมละเมอ ปูดีๆเด้อเอาแผ่นนั้นเลื่อนเข้าไปอีก อย่างสั้นแหละ อย่าให้มีร่อง ท่านก็เลยให้สติว่า จิตที่ห่วงกังวลอยู่นี่แหละจะพาไปเกิด อาจจะไปเกิดเป็นตุ๊กแก หรือสัตว์อะไรก็ได้ ตรงกุฏิที่กำลังสร้างอยู่นั่นเอง ครั้งหนึ่งระหว่างที่พำนักอยู่ที่วัดหนองป่าพงพระอาจารย์ประสันโนก็ได้มีโอกาสได้ตามหลวงพ่อไปบิณฑบาตที่บ้านกลาง ขากลับหลวงพ่อเดินช้าๆ ขณะเดินผ่านต้นไม้ กิ้งก่าคู่หนึ่งซึ่งกำลังปฏิบัติการสุนทรี อยู่ข้างบนก็พลาดท่า หล่นตุ๊บลงมาต่อหน้า ทั้งที่ตัวยังติดกัน หลวงพ่อเห็นเข้าก็หัวเราะ แล้วก็ได้ชี้ให้ลูกศิษย์ดูพร้อมกับ ทำมือทำไม้ประกอบคำอธิบายแก่ท่านอาจารย์ประสันโนซึ่งตอนนั้นยังไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทยมากนักแน่ เห็นไหม มันเมาความสุขอยู่ข้างบน เป็นเหตุให้ประมาทตกลงมาเจ็บอย่างนี้แหละ มีอีกตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นไหวพริบอันฉับไวของหลวงพ่อ ในการปัจจุบันให้ลูกศิษย์เห็นแบบเห็นธรรมแบบแทงใจดำ แต่แฝงด้วยอารมณ์ขัน เช่นเรื่องปั้นข้าวฟักไข่ ซึ่งพระอาจารย์อเนกได้เล่าให้ฟังดังนี้ ตามปกติที่วัดหนองป่าพงหลังจากเสร็จกิจวัตรในตอนเช้าแล้ว ภิกษุสามเณรจะออกบิณฑบาตไปตามสายต่างๆ ซึ่งมีอยู่หลายสายด้วยกัน และแต่ใครจะไปสายไหน เมื่อกลับจากบิณฑบาตก็มาถ่ายบาตรออก ปั้นข้าวเหนียวเอาเฉพาะพอฉันอิ่มเท่านั้น ไม่ให้มากหรือให้น้อยเกินไป ส่วนอาหารที่ บิณฑบาตมาได้ทุกอย่าง ต้องส่งไปที่โรงครัวเพื่อให้แม่ชีสำรวจดูให้เรียบร้อยเสียก่อนว่า สิ่งไหนไม่ควร สิ่งไหนควรเสร็จแล้วพวกชีเขาจะจัดสำรับทั้งหมด แล้วก็ส่งมาถวายพระ ที่วัดมีกติกาว่าอาหารที่ได้จากการบิณฑบาตต้องส่งไปที่โรงครัวทั้งหมด ห้ามเก็บไว้ในบาตรของตน ครั้งหนึ่งมีพระภิกษุรูปหนึ่งเกิดฝ่าฝืนกติกาข้อนี้ท่านคงคิดว่าอาหารมีน้อย บางทีอาหารบางอย่างก็แจกหมดก่อนแต่ต้นแล้วไม่ถึงปลายแถว หรือแม้จะถึงก็กลัวจะได้น้อย หรือว่าได้ของที่ไม่ชอบใจ วันนั้นพระรูปนั้นไปบิณฑบาตก็ได้ไข่ต้มมา1 ฟอง ท่านก็เลยปั้นข้าวเหนียวหุ้มไว้ เอาไข่วางไว้ในก้อนข้าว จะเป็นบังเอิญหรือท่านอาจจะทำมานานแล้ว กรรมมันก็ส่งผลก็ไม่ทราบ วันนั้นก่อนฉัน หลวงพ่อท่านก็ออกเดินตรวจในบาตรของพระภิกษุสามเณร พอมาถึงบาตรของพระรูปนั้น ท่านก็หยุด เพราะว่าก้อนข้าวปริ มองเห็นไข่ต้มอยู่ข้างใน ท่านก็เลยพูดขึ้นว่า ปั้นข้าวใครฟักไข่ ภิกษุสามเณรเป็นจำนวนมากซึ่งกำลังนั่งอยู่ที่โรงฉัน ต่างก็หันไปมองพระรูปนั้นเป็นจุดเดียวยังกันนัดกันไว้ ทำให้พระภิกษุรูปนั้น ทั้งกลัว ทั้งอายจนตัวสั่นหน้าซีด แทบจะแทรกแผ่นดินหนีให้ได้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาภิกษุรูปนั้นก็เข็ดขยาดหวาดกลัว ไม่กล้าทำอย่างนั้นอีกเลย อย่าว่าแต่ภิกษุรูปนั้นเลย แม้แต่ภิกษุรูปอื่นๆ ซึ่งเห็นเหตุการณ์ก็ไม่กล้าทำอย่างนั้นเหมือนกันไม่แน่ สิ่งที่หลวงพ่อพยายามชี้ให้ลูกศิษย์ได้เห็น ได้สัมผัสอยู่เสมอคือ ความไม่เที่ยงความไม่แน่นอน เพราะท่านเห็นว่าความรู้ความเห็นในเรื่องนี้เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นตัวปัญญา ไม่แน่ คำนี้เป็นคำสอนที่หลวงพ่อย้ำนักย้ำหนาในหลายๆรูปแบบ จนแทบจะกล่าวได้ว่าเป็นคาถาบทสำคัญ หรืออาจจะเป็นเอกลักษณ์ในคำสอนของท่านก็ว่าได้ ตัวอย่างที่แสดงให้เห็นความรู้สึกของท่านต่อเรื่องนี้ คือตัวที่ว่าไม่แน่นั่นแหละ